สวัสดีครับ มาชมพระงั่งเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็มีทั้งสามองค์นะฮะที่มาให้คุณผู้ชมรับชมนะครับ ตัวนี้ถือว่าเป็นพี่ใหญ่นิดนึงนะครับ เพราะว่าองค์ใหญ่นะฮะ วันนี้ก็องค์ถัดมาเป็นเบอร์สองนะครับ ตัวนี้คือของปลอมนะครับคุณผู้ชม นะครับ วันนี้ก็มาดูจุดตำหนิของพี่ใหญ่กันบ้างนะครับ เขาเรียกว่าพญานะฮะครับ ก็มาดูเห็นไหมครับตรงศีรษะนะครับ จะใหญ่กว่านิดหน่อยนะครับ อยู่ด้านนี้นะฮะนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ องค์จะเล็กกว่านิดหนึ่งนะครับ ก็อาจจะเป็นเบอร์หนึ่งเบอร์สองนะที่เรียกกันนะครับคุณผู้ชม เพราะว่า จะสังเกตอยู่แม่พิมพ์นี้อยู่จุดเดียวกันนะครับคุณผู้ชมนะครับ จะแตกต่างกันอยู่ที่ เนื้อดินนิดหน่อยนะครับ เนื้อดินนี้อาจจะเป็นเนื้อดินดำนะครับ แล้วเนื้อดินแดงนะฮะนะครับ ผมว่าเนื้อดินดำอาจจะสร้างก่อนนะครับ เพราะว่าสมัยก่อนที่อายุประมาณ สองสามร้อยปีนะครับ ยังมีการสู้รบกันอยู่นะครับ นะครับ เพราะว่ามีเนื้อของมวลสารของ แร่เหล็กไหลอยู่ด้วยนะครับคุณผู้ชมนะครับ ตัวนี้ก็เป็นเนื้อดินแดงอยุธยานะครับ ชัดเจนนะครับ นะครับ วันนี้ก็ตัวนี้เป็นของปลอมนะครับคุณผู้ชมก็เลยนำมาเปรียบเทียบนิดหน่อยนะครับ ก็เลยไม่มีอะไรทำวันนี้ก็เลย หาเวลาว่างๆมาทำคลิปนิดหน่อยๆนะครับ นะครับ เนื้อก็ค่อนข้างที่จะประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมก็ สวยนิดนึงนะครับ นะครับ แต่ก็ ตัวนี้ก็มีการแต่งมานะครับจากเจ้าของเก่านะครับ แต่ว่า สภาพก็ไม่น่าแต่งนะครับ ถ้าแต่งแบบนี้นะฮะ ก็ไม่ค่อยจะสวยเท่าเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้ ค่อนข้างที่จะสวยชัดเจนนะครับ ดูใบหูนะเห็นไหมครับ ถ้าไม่มีการแต่งนะครับ สวยนะครับ นะครับ ด้านนี้นะครับ ก็เหมือนกับคนนะฮะ ถ้าไม่มีหูนี่จะเป็นปลาไหลวะ <laughs> วันนี้ก็ไม่มีอะไรทำจริงครับ ขอขอบพระคุณนะครับ ที่รับชมคลิปนะครับ